냠เขาเจอกวหันมาคัดชื่อย่างไรเรากินแล้วก็กินส้มปลาไข่ปลาบ่ส้มหนังหนัง พุ่นพุ่นไปเล่ะพุ่นก่อนไปเล่ะบุ่งก่อนหานเสื้อผ้าก็มีนี่แม่มากระทันน่ะกระทัน่ทันช็อกโกแลตแม่ละลืม อแม่เสียอยบเอาวะแม่เสีกินหมอสามนห้าป3 5สองาสนห้ารื้อได้รื้ได้เท่าไรเอาเครืองลีมึงนึงก็ได้บอสแม่สีมมึงเงินหนึ่งนไอ้สี่ห้าก็เอาด้เร่องเขายาขึ้นมาแล้วซีมได้เป็นบอหนึ่งพักกระทโลสองนห้ก็คือจากร้อยบาทสามร้อยบ่ สามร้อสี่ร้อยสามร้อยห้าสิบกิโลละสามร้อยห้าสิบบาทมังมังก่อนสีชิมไหมแม่ชิมมังชิมรอ กินเท่าไหร่แสนห้าซื้อมากระทันเคนหิว เค้กเค้กเรียนนอู้น้ำหวานโอ้มากัน เราจำบปเห็นงามคนเห็นสวงามยากมันิซื้อแ่ในฟุกุฮะ

Tên cho nên nhau mà chị uống lượt à sao có thể kiếm uống kèm ยแม่ทอดปลานะีปจะเช่ปลาอย่างไรหนะเอ้ยแม่ปลาชุ่มชุ่มปลาเอาแม่ปลาชุ่มเหรออืมอ๋อแม่ชุมม่มปลา,าตัวต้นเท่าไหร่ต้นสามสิบสาห้าอาตัวบาตัวหนึงบ่อาตัวนึงอหนส้า,า,สา,านะ่ะ แม ja, ่อะบอกมั่นขัวลูกเขยลูกเขยลูกเขยเคยมาหนิเอาอ้วกเครื่องไงเราหน่ะตัวเพชรนั่นเอาตัวตัวเพชรนั่นสองอันตัวเพชรลูกเคยมาเลือกมาเลือกเพยเผ็เผ็ดลายแล้วก็กินตรงนั่นแหละอ่าออาอร่อยซุกหรอปะ ໄດ້ກະໄດ້ນະມາເອີ້ มกกยังเอามกกยังเราซื้อไปเท่านึงเราซื้อไปเราก็กินเลตลนนาดขาไกินยาำเลย